ความตึงเครียดในเอเชียเนี่ยกำลังเพิ่มสูงขึ้น ประเทศไทยเราก็ได้สร้างความฮือฮาครั้งใหญ่ในเวทีโลก เว็บไซต์ Defense Security Asia รายงานว่ากองทัพอากาศไทยเดินหน้าครั้งใหญ่ ทุ่มงบ 3,440 ล้านบาท เตรียมจัดซื้อระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธ BARAK MX จากอิสราเอล เพื่อรับมือภัยคุกคามทางอากาศยุคใหม่ ทั้งโดรน ขีปนาวุธร่อน และขีปนาวุธนำวิถี ชี้เป็นระบบ HIMAD ที่ทันสมัยและยืดหยุ่นที่สุดในภูมิภาค นี่ถือเป็นเขี้ยวเล็บใหม่เสริมความโหดของกองทัพอากาศไทย ข่าวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การซื้ออาวุธธรรมดา แต่เป็นประเด็นที่สื่อต่างประเทศพากันตีข่าวอย่างกว้างขวาง เพราะ BARAK MX ถูกขนานนามว่าเป็นของรักของหวงของอิสราเอลครับ ก็คือไม่ขายให้ใครง่ายๆนะจ๊ะ และประเทศไทยคือประเทศเดียวในอาเซียน ที่ได้รับอนุญาตให้ครอบครองเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศระดับสูงนี้ BARAK MX คืออะไร ทำไมมันถึงเป็นของรักของหวงที่มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ BARAK MX คือระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธแบบครบวงจร หรือ Integrated Air and Missile Defense System ที่พัฒนาโดย Israel Aerospace Industries หรือ IAI ระบบนี้มีความสามารถในการป้องกันภัยคุกคามทางอากาศได้หลากหลายรูปแบบ ตั้งแต่เครื่องบินรบ เฮลิคอปเตอร์ ไปจนถึงขีปนาวุธนำวิถีและโดรนโจมตี ระบบ BARAK MX ประกอบด้วยขีปนาวุธสกัดกั้นตระกูลบารักขั้นอสูรจำนวน 3 แบบ ขีปนาวุธบารัก MRAD ใช้มอเตอร์จรวดแบบแรงขับเดี่ยว มีพิสัยยิงไกลสูงสุดประมาณ 35 กิโลเมตร ขีปนาวุธบารัก LRAD ใช้มอเตอร์จรวดแบบแรงขับคู่ มีพิสัยยิงไกลสูงสุดประมาณ 70 กิโลเมตร ส่วนบารัก ER ใช้มอเตอร์จรวดแบบแรงขับคู่ พร้อมบูสเตอร์เสริม สามารถสกัดเป้าหมายได้ไกลสูงสุดถึง 150 กิโลเมตร ขีปนาวุธทั้งหมดได้รับการออกแบบให้สามารถตรวจจับและติดตามเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ พร้อมความสามารถในการต้านทานการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ในระดับสูง ขีปนาวุธทุกรุ่นติดตั้งหัวค้นหาแบบเรดาร์ความถี่วิทยุเชิงรุก ซึ่งมีประสิทธิภาพในการตรวจจับเป้าหมายที่มีหน้าตัดเรดาร์ต่ำ รวมถึงเป้าหมายที่มีการเคลื่อนที่หลบหลีกสูง และสามารถบรรจุหัวรบขนาดใหญ่ได้ ระบบใช้การยิงแบบตั้งฉาก เพื่อให้ครอบคลุมการป้องกันรอบทิศทาง 360 องศา ตอบสนองได้รวดเร็ว และมีระยะยิงขั้นต่ำที่สั้นมาก ขีปนาวุธทั้ง 3 รุ่น ถูกบูรณาการเข้ากับระบบควบคุมและบริหารการรบเดียวกัน พร้อมแท่นยิงภาคพื้นดินแบบรวมศูนย์ของบารัก แท่นยิงสามารถหยุดรถและกางระบบพร้อมปฏิบัติการได้ภายในเวลาไม่ถึง 2 นาที แท่นยิง 1 ชุดสามารถบรรจุขีปนาวุธได้ 8 ลูก ขีปนาวุธรุ่น MRAD และ LRAD สามารถสกัดเป้าหมายได้ที่ระดับความสูงได้ถึง 20 กิโลเมตร ส่วนรุ่น ER สามารถสกัดเป้าหมายได้สูงถึง 30 กิโลเมตร พร้อมความสามารถในการเลี้ยวหลบเป้าหมายได้สูงสุดถึง 50G
ระบบ Data Link ช่วยให้มีการสื่อสารแบบ 2 ทาง ระหว่างระบบควบคุมการรบหรือ BMC และขีปนาวุธตลอดระยะการพลิง สรุปสิ่งที่ทำให้ BARAK MX โดดเด่นคือ 1. ความยืดหยุ่น สามารถปรับเปลี่ยนขีดความสามารถได้ตามภารกิจ ตั้งแต่ระยะใกล้ กลางไปจนถึงไกล 2. ความแม่นยำและประสิทธิภาพ เป็นเทคโนโลยีที่ได้รับการพิสูจน์แล้วในสนามรบจริงของอิสราเอล ซึ่งเป็นประเทศที่ต้องเผชิญกับภัยคุกคามทางอากาศอยู่ตลอดเวลา 3. ความคล่องตัวสูง สามารถติดตั้งบนรถบรรทุกและเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็ว ทำให้สามารถปกป้องฐานทัพอากาศและพื้นที่สำคัญได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไทยเป็นสมาชิกอาเซียนแรกที่นำระบบนี้มาใช้งาน ซึ่งอาจเป็นมาตรฐานทางเทคโนโลยีที่ส่งผลต่อการจัดซื้อของประเทศเพื่อนบ้าน ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการ หรือ IADS ของกองทัพอากาศไทย ซึ่งริเริ่มในช่วงกลางปี 2020 มุ่งหวังจะรวมสินทรัพย์เรดาร์เครือข่ายบัญชาการและควบคุม แท่นยิงสกัดกั้น และระบบขีปนาวุธพื้นสู่อากาศเข้าด้วยกันอย่างราบรื่น เพื่อให้สามารถระบุภัยคุกคามแบบเรียลไทม์และควบคุมการยิงจากส่วนกลางได้ ระบบ BARAK MX ถูกออกแบบมาสำหรับสภาพแวดล้อมเครือข่ายดังกล่าวโดยเฉพาะ โดยมอบความสามารถในการปรับขนาด ความเชื่อมต่อแบบ plug and play และความสามารถในการขยายพื้นที่ครอบคลุมทั่วประเทศ ตามความคืบหน้าของโครงการจัดซื้อในระยะต่อไป การจัดซื้อ BARAK MX ที่ลงนามในปลายปี 2025 นี้ ครอบคลุมชุดยิงที่สมบูรณ์ ประกอบด้วยเรดาร์หลายภารกิจ แท่นยิง โมดูลบัญชาการและควบคุม และขีปนาวุธสกัดกั้นหลายรูปแบบที่ออกแบบมาเพื่อทำลายภัยคุกคามในระยะใกล้ กลางและไกล การจัดส่งมีกำหนดเริ่มต้นในปี 2026 และกองทัพอากาศคาดว่าจะสามารถปฏิบัติการได้สมบูรณ์แบบภายในปี 2028 หลังจากผ่านขั้นตอนการฝึกอบรม การจำลองสถานการณ์ และการบูรณาการเข้ากับโครงสร้างเรดาร์และระบบ CN2 ที่มีอยู่ของไทย คำถามคือทำไมอิสราเอลถึงยอมขายของรักของหวงให้ไทย คำตอบนั้นอยู่ที่ผลงานที่โดดเด่นของประเทศไทยในสงครามชายแดนไทยกัมพูชาครับ ด้วยสถานะเจ้าพ่อรีวิวอาวุธโลกที่เราถูกกล่าวถึงในเวทีโลก ประเทศไทยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกค่ายมหาอำนาจ และมีประวัติในการใช้ยุทโธปกรณ์จากหลายประเทศอย่างเป็นกลางและมีประสิทธิภาพ อิสราเอลจึงมองว่าไทยเป็นพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่น่าเชื่อถือ ที่จะไม่นำเทคโนโลยีที่อ่อนไหวนี้ไปเปิดเผยต่อประเทศคู่แข่ง การขายอาวุธอ่อนไหวเช่นนี้ เป็นการส่งสัญญาณว่าอิสราเอลให้ความสำคัญกับไทย ในฐานะพันธมิตรทางยุทธศาสตร์ที่สำคัญที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งเป็นการตอกย้ำถึงสถานะของไทยที่ไม่ก้มหัวให้ใคร และสามารถดำเนินนโยบายการจัดซื้ออาวุธได้อย่างอิสระ การที่อิสราเอลยอมขาย BARAK MX ให้ไทย จึงไม่ใช่แค่เรื่องการค้าขาย แต่เป็นเรื่องของความเชื่อมั่นทางยุทธศาสตร์ และการยอมรับในสถานะของประเทศไทยในเวทีโลก นับจากนี้ไป ท้องฟ้าของประเทศไทยจะได้รับการปกป้องด้วยเทคโนโลยีระดับแนวหน้าของโลก ซึ่งไม่เพียงแต่เสริมสร้างความมั่นคงของชาติเท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศให้ประชาคมโลกรับรู้ว่า ประเทศไทยได้ผงาดขึ้นมาเป็นมหาอำนาจทางทหารย่อมๆ ที่มีขีดความสามารถในการปกป้องตนเองได้อย่างสมบูรณ์แบบ